สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะเมื่อวานนี้นะครับใครนะครับ ใครได้ก็ดีใจด้วยเด้อเมื่อวานนี้นะครับใครไม่ได้ก็ว่ากันใหม่งวดต่อไปนะสำหรับสูตรช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ก็สูตรก็เข้าเยอะฮะ สูตรเข้าเยอะนะแต่เวลาไปสรุป ตัด ตัดตัวทิ้งออกนะ ขอโทษขออภัยด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าไปตัดตัวไหนออกนะครับ <coughs> ว่าสูตรไหนมันเข้ามั่งอ่าเมื่อวานนี้ใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับใครไม่ได้ก็ ว่ากันใหม่เด้อสมาชิกเด้อนะสูตรอ่าทุกสูตรที่ผมนำมาให้ดู ผ่าน อ่าผ่านการนำลงมานะครับนำลง มาให้สมาชิก นะครับได้ดูในช่องแอดทอนนักคำนวณทุกสูตรนะครับทุกสูตร ฉะนั้นสมาชิก ถ้าคิดว่าผมแม่นหลังห้อยออกลองไปย้อนดู คลิป นะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็แล้วกันนะฮะมันก็จะมีนะครับวิธีคิดวิธีทำอยู่นะฮะมีสูตรเก่าๆให้สมาชิกได้ดูอยู่นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรดู คลิปนี้จะเป็นคลิปงวดแรกนะครับของงวดใหม่เมื่อวานนี้ก็ผลออก อะไรอ่ะ บุญเจ็ดเจ็ดเก้าล่างสองสามนะครับใครถูกก็ดีใจด้วยสำหรับสูตรนี้ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ สูตรจับคู่ นะมีหลายสูตรเข้านะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดู สูตรต่อกันเลยนะครับ ก็ฝากช่องก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสมาชิกเด้ออ่ะ มาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณา หลายสูตรฮะ ที่มันเข้าส่วนสูตรที่มันหลุดนะครับผมก็ทิ้งไปฮะ นะครับทิ้งไปเลยครับเอาสูตรเฉพาะสูตรเข้ามาทำต่อให้สมาชิกได้รับชมกันอย่างเช่นสูตรนี้นะครับเข้าตรงๆเลยเจ็ดเก้าบนมีสองชุดเองฮะห้าเก้ากับเจ็ดเก้าลงจริงนะครับ แล้วก็สูตรนี้บน สูตรนี้จะลงจริงเป็นงวดที่ สองนะ งวดแรกที่ลงจริงก็คือได้ศูนย์ผมเน้นไป ห้าศูนย์เนี่ยมันออกศูนย์เก้า งวดนี้ได้เลขเจ็ดนะนี่ฮะงวดประจำที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปดนะอันนี้งวดประจำที่สองอันนี้ลงจริงให้งวดที่สองละ นะครับเจ็ดอ่าเจ็ดมาทั้งร้อยทั้งสิบบนเลยนะครับอ่าสูตรนี้ก็เข้าดีตามนี้อันนี้หน่วยล่างนะเจ็ดกับเก้าหลุดฮะ หลุดขึ้นไปบนเลยทั้งเจ็ดทั้งเก้าเลยนะครับขอโทษขออภัยล่างนี้งวดนี้ อ่ามีสูตรเข้าแค่อ่าแค่สูตรนี้นะสูตรล่าง นะศูนย์กับสองมาหนึ่งตัวอ่าอันนี้เป็นสูตรใหม่เข้าแค่นี้แหละฮะ ล่างน่าจะนะ อ่าสูตรนี้ฮะหลังจากหลุดผมไม่ได้ทำลงให้นะ อ่ามันออกอ่างวดที่มันออกอะไรนะสอง สองศูนย์เก้าอ่ะ นะสูตรนี้เป็นสูตรเก่าเลยผมไม่ได้ทำลงให้งวดนี้เข้าเต็มๆอีกฮะกลับเข้ามาเข้าอีกเจ็ดเก้า อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่าไปทำไทยกระดาษแผ่นใหม่ให้ งวดที่มันออกหนึ่งห้าล่างอ่ะห้าหนึ่งล่างอ่ะ แต่มันมามาแต่ศูนย์นะบน นะครับเก้าไม่มีนะครับก็สูตรนี้ก็เข้านะครับเป็นสูตรเก่าไม่ได้ทำลงให้งวดที่ผ่านมาครับ อันนี้สิบบนแม่นขั้นเทพเลยได้ห้ากับเจ็ดมาเจ็ดเลยฮะ สูตรนี้เป็นงวดแรก นะครับที่ผมลงให้ เมื่อวานนี้ ก็มาที่เลขเจ็ดเลยหลักสิบนะครับ อ่ะนะครับไปดูอันนี้เป็นวิ่งบนนะครับอ่าอันนี้เป็นวิ่งบนที่ผมที่ผมให้อ่า วันสุดท้ายเลยนะครับวิ่งบนสูตรนี้ นะครับที่ผมให้วันสุดท้ายก็คือวันที่สิบหก นะครับผมลงให้ผมให้เด่นเก้ากับหกนะครับก็มาที่เลขเก้านะครับเก้ากับหก อันนี้หน่วยบนก็คือเลขเก้าสูตรนี้นั่นเอง นะครับ <coughs> เด่นบนตัวเดียวนะครับนี่ฮะเก้าก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะ ตามที่อันเนี้ยมันจะเป็นสูตรเดียวกันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละสูตรนะฮะคนละสูตรอันนี้มันศูนย์ อันนี้มันเก้าอันนี้จะเป็นหลัก เน้นไปที่หลักหลักหน่วยตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ได้สามกับเก้า สามหลุดเก้ามานะครับอ่ะเดี๋ยว ไปต่อกัน นะครับ กับสูตรอ้าวสูตรนี้เลยจับคู่เลยมันไปยังไงมายังไงก็คือสูตรจับคู่สูตรนี้ สรุปว่าผมเอาสรุปบนให้นะครับผมไม่ผมไม่ได้จับเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ นี่ฮะ แปดชุดผมไปตัด ทิ้งผมตัดหกศูนย์กับเจ็ดเก้าทิ้งนะครับก็ได้ตามนี้เลยมาเฉพาะตัวเด่นเก้านะครับน่าเสียดายมากไปตัดตัวทิ้งออกเลขมันเยอะก็ตัดออกสองชุดตัดหกศูนย์กับ เจ็ดเก้าออกมาเก้ามาเจ็ดเก้าเลยครับ ทีนี้นี่ฮะมาดูสูตรนี้กัน มาจับคู่ให้เลยฮะเอาอันดับแรกเลยจับคู่สูตรนี้เลยสมาชิก นะครับไม่ พูดอีลาค่าอีลมนะครับ สูตรนี้ ลองไปย้อนดูนะครับจับคู่ชุดสองตัวบนตรงนะครับ ผมเอาสูตรเก่าก็คือสูตรเก่าหลักหน่วยสูตรนี้แหละเป็นสูตรนี้นะ นี่ครับ สูตรนี้มันชอบมาหลักหน่วยเห็นไหมฮะตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สี่สี่ที่ผมอธิบายในคลิปงวดที่ผ่านมา ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยเก้างวดนี้ก็ได้เก้าอีกก็คือ สูตรนี้เองเพราะมันนำมาจากคู่เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่า นะครับ แล้วก็หลักสิบผมเอาสูตรนี้ฮะนี่ฮะเป็นสูตรใหม่ ก็คือนี่ฮะ ห้ากับเจ็ด เมื่อก่อนนู้นศูนย์กับสองเห็นไหมฮะ ก็คือ สูตรจับคู่ชุดสองตัวบนตรงเนี่ยผมเอาสูตรเก่ากับสูตรใหม่ สิบบน กับหน่วยบนสูตรนี้นะครับหน่วยบนสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะ มาจับกับสิบนี้ก็ได้ห้าเจ็ดเอ้ยห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าอ่าตามนี้เลยก็คือ สูตรจับคู่สูตรนี้นั่นเองนะครับอ่ะงวดนี้มาจับ จับให้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรแยกสูตรแยกก็คือสูตรหลักสิบหลักหน่วยหลักอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวมาจับให้เลยสมาชิกบางท่าน อาจจะใจร้อนเดี๋ยวไป ดูสินะครับว่ามันชนเลขตัวเองหรืออะไรหรืออะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะอ่ะ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบบน สิบบนสูตรใหม่จับคู่กับหลักหน่วยบนสูตรเก่านะครับ ก็สิบได้ห้ากับเจ็ดหน่วยบน ได้เก้าตัวเดียวจับคู่ฮะห้าเก้ากับเจ็ดเก้าผลออกเมื่อวานนี้นะครับ <coughs> เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ มาเบิ้ลเลยนะฮะสมาชิกนะ ก็มานี่ฮะ ตามนี้เลยเจ็ดกับเก้านะครับ เข้าชุดนี้ฮะเจ็ดเก้าเต็มเต็มเลยนะครับงวดเมื่อวานนี้นะครับ เข้าจริงตามนี้นะสมาชิกเด้อนะครับไม่มี อันนี้แถมหลักร้อยด้วยมันชอบมาแถมหลักร้อยนะฮะนี่อันนี้ก็มีหลักร้อยมาด้วยนี่ ครับ นี่แถมหลักร้อยอันนี้หลักร้อยข้ามมาก็แถมหลักร้อยด้วยครับแต่ก็เอาสิบหน่วยบน เข้าจริงตามนี้ลองไปย้อนดูฮะ นะครับว่าผมให้จริงตามนี้ไหมไม่มีแม่นล้างห้วยออกนะครับ ถ้าใครติดตามทุกทุกทุกคลิปนะครับเพราะว่าผมลงให้ทุกวันอยู่แล้วคลิปนะครับ ตัวไฮไลท์สีไปใส่อีกเนาะ โทษทีนะครับ โอ้มันหล่นโทษทีเด้อสมาชิกเด้อ ตัวไฮไลท์สีหล่นลงพื้นหาไม่เจอ อ่ะ เข้าจริงตามนี้ลงให้จับคู่ให้งวดแรกนะครับตามนี้เลย งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะไปดูวิธีทำฮะอันนี้ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมาที่ผมบวกได้เลขเก้าแล้วผมไปเขียนเลขห้าใส่นะครับผมมาแก้ไขให้แล้วนะฮะก็ลองบวกกันดูนะครับเป็นสูตร สูตรเก่านะครับ อ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวบวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ ก็สูตรนี่สิบนะครับสองตัวนะครับ นำหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี้ สามครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่เอาบวกกันดูเจ็ดเก้านะครับอ่าว่าจะบวกเป็นตัวเลขก็พูดไปซะยาวไปอีกเอาเจ็ดบวกเก้านะครับลงท้ายเลขหก ครับ หกบวกสามลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม สามบวกสี่อ่าสามบวกสี่ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่งฮะ หนึ่งบวกสี่คงที่ลงท้ายเลขห้าฮะตำแหน่งแรกห้าบวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขเจ็ดอ่ะหลักสิบฮะ ได้เลขตัวเดิมฮะงวดที่ผ่านมาก็เลขตัวเดิม อ่ะงวดนี้หลักหน่วยฮะก็นำบวกกันเลยนะครับแปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสองลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหกลงท้ายเลขห้า ห้า ห้าบวกหก ห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ นะครับ หน่วยบนตัวเดียวหกฮะหนึ่งบวกห้าคงที่ก็ได้เลขหกนะครับ คงจะไม่พลาดนะ หลายรอบแล้วนะครับ สิบบนห้ากับเจ็ดตัวเดิมหลักหน่วยบนเลขหกฮะงวดนี้งวดก่อนนั้นสิบห้าเจ็ดหน่วยเก้านะครับตามนี้เลยนะสมาชิกนะใครชอบจัดไปฮะ เป็นเลขเรียงเลยงวดที่จะถึงนี้ครับหลักสิบได้เลขตัวเดิมฮะห้า กับ เจ็ด หลักหน่วยได้เลขหกตัวเดียวจับคู่ฮะสองคู่ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ จับคู่ได้ห้าหกกับเจ็ดหก ห้าหกกับเจ็ดหกโอ้งวดที่ผ่านมาผมก็ให้ตามนี้เลยนะฮะ ตัดเจ็ดเก้าออกโอ้มาเจ็ดเก้าเฉยเลย เสียดาย เลขมันแปดชุดมันเยอะฮะผมตัดให้เหลือหกชุดตัดหกศูนย์กับเจ็ดเก้าออกโอ้ตาย ตายพอหล่อเลยอ่ะงวดประจำวันที่ อ่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ ทับสองทับหกแปดอ่ารอลุ้นกันนะ จะมาหรือไม่มานะครับ สี่ชุด เอ้ยสองชุด ครับห้าหกกับเจ็ดหกนะครับสิบตัวเดิมฮะห้ากับเจ็ดหน่วย ได้เลขหกฮะ อย่าลืมนะฮะสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมาครับหลักสิบนี่ฮะงวดที่ผ่านมาผมเอาสูตรนี้ห้ากับเจ็ดนะครับเป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาได้เลขเก้าก็เอา ห้ากับเก้ามาจับใส่กันห้าเก้าเจ็ดเก้าก็คือได้มาจับคู่สูตรนี้ห้าเก้าเจ็ดเก้าตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ